เลเวลที่หนึ่งใครตาย มีชายอยู่สองคน คนหนึ่งน่าจะโดนยิงที่กระบาล คนหนึ่งคอขาดไหมซึ่งเขานอนหลับอยู่ที่โรงทั้งคู่ คนนี้ผิวดูซีดไปแล้ว แต่คนนี้ผิวยังไม่ซีดนะเขาย้อนกลับเวลาดิ ฮะ อือฮึ อ่าฮะ เฮ้ย คนตายแล้วหนวดมันงอกเหรอ ต้องเป็นคนนี้สิ เออ อ๋อ เกมนี้มันเล่นอย่างนี้นี่เอง โอเค เข้าใจละ สวัสดี ฉันชื่อบูม ยินดีที่ได้รู้จัก แต่ของที่ฆ่าชีวิตเธอ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะผูกคอ แต่ว่าเหมือนแบบมีวิ่งมาช่วยปุ๊บ ปืนปัดไปแล้ว หล่นลงมา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้ สงสารตำรวจ ชิบหาย ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยใช่ไหมล่ะ เลเวลที่สาม ใครเป็นคนฆ่า เนื่องด้วยสภาพอากาศตอนนี้มันหนาวเกินไป แจ็คได้ทำการนุ่งผ้าเตี่ยว และทำการกดสวิตช์เปิดน้ำอุ่น แล้วน้ำก็ออกมา เฮ้ย ใครมีรอยสัก มัมแม่เหรอ โดนแทงที่หลัง เออแจ็คบอกเจ็บมากเลย แจ็ค เออมีผู้ชายอยู่สามคนนุ่งผ้าเตี่ยวเหมือนกัน ซึ่งเขามีรอยสักที่แตกต่างกัน แต่ว่าอันนี้เป็นรอยสักรูปอมยิ้ม รูปกางเขนแล้วอ๋อ ผมรู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่าแจ็คกันแน่ คนนี้เลย เพราะว่ารอยสักเนี่ยได้ว่าคนนั้นเป็นคนฆ่าก็คือ คนนี้นั่นเอง สักมาทำไมไม่แทงฝั่งนี้วะ นี่รอยสักอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย ไม่ฝั่งขวาแทงว่าแบบ เออเรื่องอะไร เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าณวันหนึ่งกับงานศพที่หนึ่งซึ่งมีหน้าต่างเป็นรูปพลุ จากกันนั่นแหละ ไม่น่าเสียชีวิตเลย เฮ้ยเฮ้ยศพมันขยับได้ อ๋อไม่จริงเกิดอะไรขึ้นนี่นี่ไม่จริงอ๋ออ๋อผู้ชายคนนี้หัวอ๋อไม่ยอมไปก่อนอ๋อไม่ดอกกูด้วย เฮ้ยอะไรที่มึงอะเขาน่าจะตายไปแล้วแหละ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หนูไปแทะ เกิดอะไรขึ้น อ่า เขายังไม่ตาย เฮ้ยเขาตายแล้ว คุณต้องการเล่นบทพิเศษเพื่อฝึกสมองหรือไม่ แล้วลองดูดิเป็นไง ถ่ายภาพยนตร์เหรอ นี่คือภาพยนตร์เรื่องใด Forrest Gump ไม่น่าใช่ อันนี้ผมไม่เคยดู เพราะผมว่าคือเรื่องเนี้ย เอ้า โอ้มีความคล่องใจระดับหนึ่ง อ่ะ นี่คือภาพยนตร์เรื่องใด The Dark Knight Batman versus Superman Joker ผมว่าเรื่องนี้ โอ้เลเวลที่ห้าเกิดอะไรขึ้น เขาโกหกอยู่หรือเปล่าคุณนอกใจฉันเหรอนี่มีชู้เปล่าไม่ไม่ไม่อยู่แล้วใครจะโกหกกับเรา จริงไหมล่ะหลังจากนั้นไม่นานนี่เขามาจากไหนก่อนผมขอย้อนกลับไปดูดิ ปึ๊บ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 นี่ยิ้มนะเอ๊ะเอ๊ะหนุ่มโอ้วันนี้สบายดีอากาศดีมากเอ้ยนั่นแน่นี่เตรียมตัวพร้อมเจอเมียแล้ว คุณโกหกฉันเหรอเปล่าไม่น่าเลยโอ้เตะทีดินี่หลักฐานอยู่ตรงนี้แน่นอนอาจจะเป็นรอยสักก็ได้ปะแน่นอน อ่ะ เฮ้ยคุณป้าสวัสดีครับโอ้โห นอกใจหรือไม่นอกใจมันจะเป็นรอยสักได้ไหมหรือว่าแต่ในภาพเมื่อกี้คือแม่หรือเปล่าถ้ามันมีจุ๊บที่คออาจจะเป็นรอยสักที่ในทางบวกผมว่าไม่นอกใจเพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นแม่ก็ได้ที่แบบจุ๊บอย่างนี้แต่แม่คนอะไรมาจุ๊บคอแต่เมื่อกี้เขาก็จุ๊บไม่ถึงป่ะ ไงดีอะผมว่าไม่นอกใจเอ้ย ถูกด้วย โคตรเอาอ่ะเขาโกหกอยู่หรือเปล่าคาวบอยอยู่สองคนที่กำลังจะลองปืนกันคนนึงใส่หมวกสีเทาคนนึงใส่หมวกสีขาวนายอำเภอผมว่าเขาติดดาวปะเกี่ยวไหมเขาเดินมาปุ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บปืนมาแล้วเอ้ายังไง โอ้ พระเจ้าช่วยด้วยฮะหันมาได้ไงอ่ะ อ๋อ เฮ้ยงงเขาไม่ได้โกงนี่นาไม่ใช่โกหกที่เขาโกงอยู่หรือเปล่าเขาไม่ได้โกงครับมีคนอื่นช่วยเขาอยู่อ่ะกดไม่ติด อ้าว เขาโกงเหรอ หักมุมชัดๆเลยไม่ต้องถามกูแล้วนะภาพมันอยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะโกงเลยอะกูไม่เล่นกูไม่เล่นเลเวลที่เจ็ดเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ เฮ้ยสวัสดีพี่เอา เออทำไมเขาถึงฆ่าผู้ชายคนนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นแก๊งมาเฟียป่ะแก๊งมาเฟียหนึ่งแก๊งโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่คือเป้าหมายของเราหรือว่าไอคนนี้ปลอมตัวมาเหรอจริงๆแล้วเขาเป็นผู้หญิงแต่เขาเนี่ยไปตัดผมไว้หนวดดูจมูกดิเหมือนกันเลยนี่คือเป้าหมายของเราเสร็จกูละ เฮ้ยไม่ไม่ใช่โอ้โหโอ้โหโอ้โห นะเขาลองดูย้อนกลับไปตั้งแต่แรกดิคือยังไง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะ เฮ้ยทำไมเขาถึงฆ่าผู้ชายคนนั้นไม่เห็นมีอะไรบอกกูเลยอ่ะนี่คือเป้าหมายของเราเขาก็มองไปเสร็จปั๊บอ่ะก็เอาปืนยิง What มีอะไรอยู่ตรงเนี้ยเหรอ ไม่มีนะเฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดิมีความเป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นนี่ไงเจอแล้วกูว่าแล้ว เขาเป็นสามีภรรยากันอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ล่อมันซะว้าวอู้ อู้เย่อู้ อู้ อ้าวเออ What? นายเลือกผู้หญิงผิดแล้วไอ้โง่มันมันบอกผมไม่ได้เกี่ยวเกิดอะไรขึ้นกันเรามาดูกันซะหาคนร้ายในภาพนี้ในภาพนี้มีผู้ชายคนที่ยิงไอ้คนเมื่อกี้ไปแล้วคนเดียวกันแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงผมเขียวแล้วก็มีเพียวพังเฟียวมันได้ผมชอบมากเลยไอ้เท่อะโอ้ยสักทีได้ไหม แล้วก็ผู้หญิงสุดท้ายหนึ่งคนมีผู้ชายสองหญิงสองในภาพนี้เกิดอะไรขึ้นกันนะเฮ้ยแต่คนที่สูงมากเลย หกจุดหก อันนี้อุณหภูมิน่าจะเย็นมั้งเดี๋ยวเขาลองดิเฮ้ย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 ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำดีนะเว้ยดูดิทุกคนแบบว่าพอเวลาปล่อยปล่อยพวกเรา เหมือนเราหนาวแล้วเราแบบดึงไหล่ขึ้นมาแล้ว มันหนาวอ่ะมันหนาวมันสั่นไหล่อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแล้วคนร้ายมันจะเกิดจากไงอ่ะ อ่าฮะอ่าเริ่มเริ่มแล้ว เริ่ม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 เหนื่อยแล้วผู้หญิงคอตกไปแล้วหนึ่งคนสอง หนึ่งคนแล้วเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้คอตกเยอะจังอ่ะ เอ้า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนร้ายเหรอเพราะว่าเขาปลอมตัวหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นผู้ชายแต่ว่าเขาใส่วิกแล้วก็มีหนวดผู้นี้ คือคนร้ายเขาเกิดอะไรขึ้นน่ะเอ้าไม่มีบอกเหรอบางทีการโกนหนวดของเขาอาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้เมื่อกี้มันร้อนทุกคนมันร้อนเกินไปใช่ไหมคนเรามันจะเอารองพื้นโปะหนวดได้เหรอจริงดิเอาจริงดิแน่ใจเหรอเลเวลที่เก้า มาเขาเนี่ยตายได้อย่างไรท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ประตูกำลังจะเปิดปิ้งปอง มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะเขาเจอหมาซึ่งหมานี้เป็นของป้าป้าคุณป้าท่านหนึ่งอ่านี่โอ้ เย่ ยังไงต่อ ฮะตายไงหมากัดเหรอไงอะฮะ คนนี้ตายนิ้วเขาเปลี่ยนสีเหรอป้าทำปะหมากัดเหรอ เกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนเนี้ยโอ้ภาพทำเกมมาได้ดีนะจริงๆเกมมันก็ก็โอเคนะผมอาจจะให้สิบดาวเลยก็ได้นะเขาอาจจะโทรหาผัวตัวเองมากระทืบคนนี้ก็เป็นได้หรือว่าหมาจะกัดคุณป้านี้ทำไมตาเขามองอ่ะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน เห็นปะพอเลื่อนปุ๊บตาเขามองไปทางนู้นซึ่งผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่โทรศัพท์นี่เด้งดีมากเลยว่าโทรศัพท์ ทำไมอ่ะ เฮ้ย ไหนมันเอ้า โทรศัพท์ ยังไงต่อโอ้ เฮ้ยเอาเกลือ ดีเกินอ้าวหลุดเลยฮีสักทีด้วยเนี่ย เกือบให้เกมดีสิบดาวแล้วคุณลดแล้วลดแต้มแล้วลดเหลือแปดไปเลยไปเธอควรจะตอบตกลงไหมผู้ชายคนหนึ่งกำลังขอผู้หญิงแต่งงานโอ้โหกล่องมึงนี่เอาเพชรใส่ไปได้ยังไง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็โอ้โหโคตรใจเขาเชื่อผมอันนิดเดียวไหนขอลองดูซิย้อน flashback ไปก่อนปึ๊บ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 เหตุการณ์เกิดขึ้นเอ้ยทำไมเขาเตะขา เฮ้ย เขาเตะขาโต๊ะเหรอ มันแน่ผมมันช่างใหญ่เหลือเกินโอ้เหลืองแสงด้วยเอ้ยเดี๋ยวดองขอลองย้อนกลับไปดิ อ่ะฮะ มีโทรศัพท์ขึ้นมา ผู้หญิงถอนตัวไปแล้วอันนี้น่าจะเล่นเล่นโทรศัพท์อยู่ผู้หญิงเข้ามา ปึ๊บปั๊บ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 คุณอยู่ไหนฉันมาแล้วจ้าขอนั่งหน่อยนะเชิญเลยครับเก็บโทรศัพท์ไปย้อนกลับมาขอแต่งงานเธอควรจะตอบตกลงไหมถ้าความเป็นไปได้สำหรับผมคิดว่าขอลองกดไปที่โทรศัพท์ดูก่อนผมคิดว่าโทรศัพท์อาจจะมีต้นตอสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ควรตอบตกลงไหนดูดิ อืมเจนนี่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโอ้ คุณนี่สุดยอดเธอควรตอบตกลงหรือไม่เพชรมันใหญ่นะมันเบลอเลยนะมันใหญ่ทะลุกล่องเลยนะปฏิเสธจริงเหรอเป็นคุณนะทำยังไงดีนะ งานศพที่เดิมน่าจะเป็นเรื่อง part ต่อไปที่หนูเนี่ยมันอยู่ในนั้นใครเนี่ยเป็นคนฆ่าสามีของเธอเอ้ยผมชอบว่ะอุณหภูมิเนี้ยเอาละเอาละมาเริ่มมาละเริ่มมาละ เอาละอืดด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 ืด หนาวหนาวโคตรหนาวเลยแต่ศพไม่หนาวนะไหนเขาลองดูอุณหภูมิสูงดิมันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง เริ่มละ เริ่มมีคนออกไลน์แล้วนะ หนึ่ง สอง สามปะ อ๋อใครฆ่าสามีของอ๋อ แสดงว่าคนเนี้ยเป็นภรรยาคนเนี้ยจะเป็นชู้ซึ่งทำให้คนนี้ไม่เกี่ยวอาจจะแค่มาปวดเฉยๆชู้โดนจูบใช่แน่นอน เสร็จฉันละจูบ เพื่อไม่ลบลิปติกก่อนเหรอใครถูกฝังทั้งเป็นณวันที่สดใสอากาศแจ่มใสกับหลุมศพโบสถ์ใหม่แห่งเมืองเซนต์เอสโคมินเตียมแล้วลมก็พัดมาเย็นฉ่ำชื่นใจ กับวันที่สดใสมีต้นงิ้วอยู่ด้วยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรือผมไม่ได้สนใจวะผมสนใจแต่ใบไม้ปลิวนี่นี่นี่กระดิ่งมันไม่กระดิ่งนะกางเขนนะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะมีอยู่สามหลุมนะแล้วใครอ่ะไม่เห็นคนเลยย้อนกลับไปทีดิ อันนี้สั่นแรงดีนะเฮ้ยหรือว่าหรือว่าหรือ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 ขอดูหน่อย ก็สั่นเหมือนกันนี่เนี่ยอันนี้ก็สั่นแต่มันสั่นเยอะกว่าชาวบ้านปะหรืออาจจะเป็นลมเพราะว่ากระดิ่งตัวนี้มันตัวเล็กกระดิ่งตัวนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวดูเชือกนี้ดิฮะแล้วเขามีกระดิ่งไว้ทำไมอ่ะให้เผื่อเวลาแบบพระจันทร์เต็มดวงอ่ะเป็นดาวสีแดงมันอาจจะแบบซอมบี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอันนี้จริงๆเพราะว่ากระดิ่งมันสั่นเยอะอ่ะลองกดดูถูกไหม อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ซอมบี้โดนข่มขืน ใครโสดล่ะย้อนกลับไปมีผมว่าคนนี้โสดเพราะว่าเขามาคนเดียว หรืออาจจะ เอ๊ะเออันนี้มีคู่กันนะอันนี้ก็คู่กันอันนี้ก็มาถ่ายรูปคนเดียวผมว่าคนนี้โสดแน่ๆเลยลองดูย้อนกลับไปสุดดิเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเลยนะฮะคือยังไงอ่ะอ่าคนนี้มองกันอ่ะอันนี้มองตาอันนี้คนมองกล้องอยู่ถูกปกติก็แบบมองเพื่อนว่าเฮ้ยไม่เอาไงเอาเลยถ่ายเลยปึ๊บปึ๊บมองกลับมาหาว่าคนนี้โสดเพราะมาคนเดียว เอ้า กูผิดตรงไหนวะเนี่ยต้นไม้โสดต้นไม้อยู่ยืนต้นเดียวหรือว่าคนนี้มาเป็นคู่กันนะใช่คนนี้ยิ้มเฮ้ยหรือว่าคนนี้คู่สองเลยคนนี้แค่เป็นเพื่อนมีความเป็นไปได้ไหมหรือว่าคนนี้อาจจะเป็นแฟนกันแล้วคนนี้ก็ไม่ใช่หรือว่าไม่ใช่คนนี้แต่ว่าเขาก็มองไปด้วยกันนะแต่คนนี้มองตาคนนี้ก่อนผมก็กดกดตรงนี้ก่อนไม่ถูกด้วยผมว่าคนนี้มีสิทธิ์อยู่สองคนไม่ผู้หญิงคนนี้ก็ผู้หญิงคนนี้ ฮะทำไมอ่ะนี่เขาดึงเข้ามาหากันนะเห็นป่ะหรือว่าคนนี้โสด ใครโสดวะมีคนสุดท้ายละกดกดกดเลย ฮะ คนนี้เหรอ เอ้า ไหนโอ้ ผู้ชายคนนี้โสดดูดิเพราะว่าอันนี้เห็นป่ะเหมือนสองคนเลยแล้วก็อันนี้หนึ่งคนสรุปใครโสดกันแน่ผมกดให้คนนี้เลยคนโสดคนใส่ข้างในเลยสามอันบ้าเปล่ามันไม่เจ็บน้ำตาแล้วดีขึ้นจริงเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอเสร็จแล้วโอ้นี่มันเล่นกีตาร์แล้วเขาเรียกว่ากาวเฮ้ยขนลุกดีเว้ยมาทำอะไรอ่ะลองดูดิดึงออกมา โหชีวิตนี้มึงจะใส่หูฟังยันน้ำหนองออกเลยเหรอไหนทำอะไร อุ้ย เชี่ยอู้ เป็นกอขอคอนี่มันลำบากจริงนะถึงว่าผมก็ว่าอยู่ทำไมผู้หญิงถึงแบบมองไปหาผู้ชายก่อนถ่ายรูปนะ ฮะ ฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรมขอย้อนกลับไปก่อนผู้หญิงคนนี้กำลังเครียดมากเขานอนไม่หลับเลยนะตาบวมเลยเขาจะเอาปืนจ่อตัวเองแล้วตอนนี้แต่ว่าสั่นมือมือเขาสั่นมากเลยนะเดี๋ยวมะเขามองต่ำลงปุ๊บมีปืนมาแทนเฮ้ยใครอ่ะ อ่ะตายเลยเหรอเหมือนโดนจัดฉากป่ะหรือไม่ใช่ขอย้อนขอตรงไปก่อนปึ๊บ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  เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมีรอยนิ้วมือมีปืนอ่ะฮะ อันนี้มีภรรยามีปลอกกระสุนนะปลอกกระสุนตกกระสุนโดนเจาะเข้าที่ขมับพอดีกับที่ฆาตกรรมเลยนะทุกคนดูดิอ่ะฮะเขาเอาตรวจไปเช็คโอ้โหแต่รอยกระสุนแต่มันมีจุดเฮ้ยทำไมเขามีจุดตรงอ๋ออาจจะเป็นไฝเขาปกติอ๋อใช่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 เขามีไฝตรงที่ตรงที่คางตรงนี้มีโทรศัพท์ผมว่าเดี๋ยวขอย้อนกลับไปทีนึงภาพถ่ายเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันจะสวนทางกันหรือกลับด้านกันไหมใช่ปะแต่ว่ารอยไฝตรงเนี้ยเขาอยู่ด้านเดียวกับตอนที่ปืนเขาเลยนะแล้วปืนคนนั้นเขามาเขาแบบตกใจหรือมีความเป็นไปได้ไหมถ้าตกใจแล้วยิงตัวเองตายเกิดขึ้นหรือเปล่าผมว่าฆ่าตัวตาย ถูกด้วย แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกถ้าฉันเนี่ยชิงฆ่าตัวตายซะก่อนเพราะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นต่อเนี่ยบอกกันด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามไปแล้วคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม